สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำยำขนมจีนค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลวกกุ้งกับหมูยอกันก่อนค่ะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่หมูยอกับกุ้งลงไปลวกค่ะ ลวกพร้อมกันเลยนะคะ จะได้เร็วค่ะ ค่ะ พอกุ้งสุกนะคะ เราก็ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ ใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำที่เราลวกกุ้งกับ หมูยอนะคะ ลงไปค่ะ สักสามช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะละลาย น้ำตาลปี๊บค่ะ เพราะว่า น้ำอุ่นนะคะ จะละลายได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผักนะคะก็จะมี พริกจินดานะคะ หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็ ผักชีฝรั่งค่ะ กุ้งนะ กุ้งลวกนะคะ แล้วก็หมูยอค่ะ พริกป่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ขัดเส้นขนมจีนลงไปค่ะ เดี๋ยวขอคลี่ให้เขาแตกก่อนค่ะ ให้เขาแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะสำหรับยำขนมจีนนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ